สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เม้ามอยงบ 69 นะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 8 แล้ว วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องงบประมาณของกลุ่ม 5 สำนักนายกรัฐมนตรีครับ
ค่ะ
คือเราสองคนเนี่ยเพิ่งไปนั่งฟังการประชุมคณะกรรมาธิการงบประมาณปี 69 มาเลยสดๆร้อนๆ
ใช่ค่ะ นั่งฟังกันเต็มๆเลย
ก็เลยอยากจะมาสรุปประเด็นที่แบบน่าสนใจเผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆ เหมือนเพื่อนเมาส์ให้ฟังกันนะครับ
ค่ะ ก็มีหลายหน่วยงานมาชี้แจงนะคะวันนั้น ทั้งสรชล หรือชื่อเต็มๆก็ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล แล้วก็มีสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ สคช นะคะ แล้วก็สมช สภาความมั่นคงแห่งชาติ กับสำนักข่าวกรองแห่งชาติ หรือสคช
หลายหน่วยงานเลย
ค่ะ แต่ละที่ก็มีประเด็นน่าสนใจเยอะเหมือนกัน
งั้นเราเริ่มที่สรชลก่อนเลยไหมครับ
ได้ค่ะ
ปีนี้เนี่ยงบสรชลภาพรวมเขาลดลงไปนะ ประมาณ 16 กับ 17%เลย
ลดเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แต่ถึงจะลดเขาก็ยังมีแผนจะซื้อของใหม่อยู่นะ อย่างพวกเรือปฏิบัติการความเร็วสูง แล้วก็มีระบบกล้องตรวจการที่ใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืน อันนี้น่าสนใจดี
แต่ว่านะคะ มีประเด็นหนึ่งที่กรรมาธิการเขาซักกันเยอะเหมือนกัน คือเรื่องงบเช่ารถยนต์นะคะ มันดูแปลก
อ๋อ ยังไงครับแปลกๆ
ๆ คือมันเหมือนตั้งงบซ้ำซ้อนกันในปีเดียวเลยค่ะ เป็นรายการเช่ารถ 56 คัน รายละเอียดเหมือนกันเป๊ะ แต่ว่ามีรายการขอผูกพันงบประมาณปี 69 เนี่ยตั้งมา2รอบ
อ้าวเหรอครับ เหมือนกันเดะเบ๊ะเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ทางสรชลเขาก็เลยต้องรับเรื่องนี้กลับไปทำเอกสารชี้แจงเพิ่มเติมในชั้นอนุอะค่ะ ที่เป็นคณะทำงานย่อยลงไปอีกที
ต้องรอฟังคำชี้แจงกันไปก่อน
ค่ะ
นอกจากเครื่องเช่ารถก็ยังมีเรื่องการก่อสร้างที่ดูเหมือนจะมีปัญหาเหมือนกันนะ อย่างสร้างท่าเรือที่พังงาที่มีคนเขาตั้งข้อสังเกตว่า เอ๊ะ ไปสร้างตรงที่มันไม่มีน้ำหรือเปล่า
อ๋อ อันนี้ก็ได้ยินมาเหมือนกันค่ะ ก็ยังเป็นคำถามกันอยู่
ใช่ครับ แล้วก็มีเรื่องอาคารบก.อีก คืออาคารกองบัญชาการที่งบปี 68 เนี่ยไม่ได้ตั้งไว้ แต่ข้ามมาตั้งปี 69 เลย
อ้าว แล้วปี 68 หายไปไหนล่ะคะ
นั่นน่ะสิครับ มันก็เลยดูไม่ต่อเนื่องไงครับ เลยสงสัยกันว่า เอ๊ะ มีปัญหาอะไรในการก่อสร้างหรือเปล่า หรือแผนงานมันสะดุด
แล้วก็ยังมีเรื่องเก่าที่เคยเป็นข่าวดังๆ ปีที่แล้วด้วยนะคะ
เรื่องไหนครับ
เรื่องงบสร้างบ้านพักหรูไงคะ หลังละ 20 ล้านที่โดนตัดไป2หลังตอนนั้นเขาบอกว่าจะขอใหม่ปีนี้ แต่พอดูในงบปี 69 ก็ไม่เห็นมีขอนะ
อ้าว ไม่ขอเหรอ
ก็เลยมีคำถามจากกรรมาธิการว่า เอ๊ะ หรือว่าแอบโยกงบปี 68 ส่วนอื่นไปทำหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไป
โหมีหลายปมเหมือนกันนะสรช.
ยังไม่หมดค่ะ มีเรื่องการจัดหาฮอด้วยเฮลิคอปเตอร์นะคะ คือเขาสงสัยว่าทำไมดูเน้นซื้อเรือตรวจการจัง แต่ไม่ค่อยพูดถึงฮอเลย
ทั้งๆที่ฮอมันน่าจะเร็วกว่าเวลาต้องไปช่วยคนกลางทะเลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ น่าจะไปถึงจุดเกิดเหตุได้เร็วกว่าเรือละ
ก็น่าคิดนะประเด็นนี้ อ่ะขยับจากเรื่องทะเลทะเล มาดูเรื่องพัฒนาคนกันบ้างดีกว่ากับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ หรือสคช
ค่ะ สคชนี่งบเพิ่มนะคะ
ใช่ครับ เพิ่มขึ้นเยอะเลยเกือบ 15%
โอ้โห เยอะเหมือนกัน
มีโครงการใหม่ๆด้วยนะ เกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ที่รัฐบาลเขากำลังดันๆกันอยู่
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องดิจิตอลพวก AI พวก Cloud อะไรพวกนี้ด้วย
แต่ประเด็นซอฟต์พาวเวอร์นี่ก็น่าสนใจนะ คือมีคนตั้งคำถามเหมือนกัน
ใช่ค่ะ มีกรรมาธิการท่านตั้งคำถามว่า การที่เป็นเน้นซอฟต์พาวเวอร์มาก ๆ เนี่ย ซึ่งมันอาจจะวัดผลเป็นรูปธรรมได้ยากหน่อย ควรจะหันไปให้ความสำคัญกับทักษะอาชีพที่ตลาดต้องการจริง ๆ อย่างพวกช่างเชื่อม แรงงานอุตสาหกรรมอะไรแบบนี้มากกว่าหรือเปล่า
อ๋อ คือมองว่าซอฟต์พาวเวอร์มันจับต้องยากกว่าวัดผลยากกว่าว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็มีคำถามเรื่องการยอมรับใบรับรองของสคชในต่างประเทศด้วย ว่ามันใช้ได้จริงแค่ไหน เอาไปยื่นแล้วเขายอมรับหรือเปล่า
อันนี้ก็สำคัญนะ ถ้าทำแล้วใช้ไม่ได้จริงก็เสียเปล่า
ค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องคือแพลตฟอร์ม e-workforce ecosystem
ชื่อยาวจัง มันคืออะไรครับเนี่ย
เป็นระบบฐานข้อมูลแรงงานนะคะ ฟีเจอร์ดูเยอะแยะเลย
แต่ปัญหาคือ
ปัญหาก็คือมีข้อกังวลว่า แล้วมันจะไปเชื่อมกับแพลตฟอร์มของหน่วยงานอื่นได้จริงไหม หรือสุดท้ายก็จะกลายเป็นต่างคนต่างทำข้อมูลเหมือนเดิมไม่เชื่อมกัน
อ๋อ ปัญหาคลาสสิกของระบบราชการไทยเลยนะเรื่องเนี้ย
ใช่ค่ะ แล้วยังมีโครงการ AI อีกนะคะ ของงบ 19 ล้านบาท
19 ล้านเอาไปทำอะไรครับเนี่ย
เขาบอกว่าเอาไปใช้ภายในสคชเองค่ะ
อ้าวใช้ภายในเองเหรอ
ค่ะ ก็เลยมีคำถามตามมาว่า เอ๊ะ มันคุ้มค่าแค่ไหน ประโยชน์ที่ได้คืออะไรกันแน่สำหรับ 19 ล้านเนี่ย
น่าคิดน่าคิด ขยับไปอีกหน่วยงานหน่วยงานด้านความมั่นคงบ้างสมช สภาความมั่นคงแห่งชาติ
ค่ะ สมช นี้มีประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เขาพูดถึงเรื่องสถานการณ์สิ้นศรัทธาของคนรุ่นใหม่ หรือ disillusionment นะคะ ว่าเป็นภัยความมั่นคงรูปแบบใหม่
โห หน่วยงานความมั่นคงมองเรื่องนี้เป็นภัยความมั่นคงเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ก็น่าสนใจว่าเขามองปรากฏการณ์ทางสังคมแบบนี้ยังไง แล้วจะมีแนวทางรับมือยังไงต่อ
ประเด็นนี้ลึกซึ้งนะ แต่ก็มีอีกเรื่องที่สมชโดนตั้งคำถามเหมือนกัน
เรื่องอะไรคะ
เรื่องคะแนนความโปร่งใสหรือ ITA นะครับ ที่ PBO หรือสำนักงานงบประมาณของรัฐสภา เขาให้ข้อสังเกตมา
อ๋อ ITA ได้เท่าไหร่คะ
ได้น้อยครับ แค่ 46.47 คะแนนเอง
โห น้อยจริง ๆ ด้วยนะคะสำหรับหน่วยงานระดับนี้
ใช่ครับ การที่หน่วยงานความมั่นคงได้คะแนนความโปร่งใสน้อยขนาดเนี้ย มันก็อาจจะกระทบความเชื่อมั่นของประชาชนได้เหมือนกันนะ
จริงค่ะ คะแนน ITA น้อยมันก็อาจจะสะท้อนว่าการเปิดเผยข้อมูลหรือกระบวนการทำงานภายในมันยังไม่โปร่งใสพอหรือเปล่า ซึ่งสมชก็คงต้องกลับไปดูเรื่องนี้
ครับผมอ่ะปิดท้ายกันสั้นๆ ที่อีกหน่วยงานด้านความมั่นคง สำนักข่าวกรองแห่งชาติ หรือสคช
ค่ะ สคชมีอะไรน่าสนใจคะ
มีข้อมูลที่ฟังแล้วแบบ อึ้งไปเลยครับ เขาบอกว่าหน่วยงานโดนโจมตีทางไซเบอร์เนี่ย
ค่ะ
ไม่ต่ำกว่าวันละ 500 ครั้ง
ฮะ วันละ 500 ครั้งเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มาทั้งจากเอกชนแล้วก็จากกลุ่มแฮกเกอร์ที่มีรัฐต่างชาติหนุนหลังด้วยนะ
โห เยอะมากจริง ๆ ตัวเลขนี้มันสะท้อนเลยนะคะว่าภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่เราเจอมันหนักหนาขนาดไหน
ไม่แปลกใจเลยที่เขาต้องของงบไปพัฒนาระบบป้องกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ มันเป็นเหมือนสงครามที่มองไม่เห็นแต่ว่าสำคัญมากๆเลย
ๆ ครับ ก็จะเห็นว่าการพิจารณางบประมาณเนี่ย มันเผยให้เห็นรายละเอียดการทำงาน แล้วก็ความท้าทายของแต่ละหน่วยงานจริง ๆ นะ
ค่ะ และการซักถามของกรรมาธิการก็ช่วยเหมือนการช่วยกระตุ้นให้เกิดการตรวจสอบ แล้วก็ทำให้เราเห็นภาพรวมมากขึ้น
ใช่เลยครับ การติดตามเรื่องงบประมาณมันอาจจะดูซับซ้อนตัวเลขเยอะแยะ
ใช่ค่ะ ดูน่าปวดหัวนิดหน่อย
แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะมันเกี่ยวกับภาษีของพวกเราทุกคน
ถูกต้องค่ะ การรู้ว่าเงินภาษีเราไปไหนบ้างเป็นเรื่องสำคัญมาก
ก็หวังว่าการเมาส์มอยของเราวันนี้ จะพอเป็นประโยชน์ให้เห็นภาพรวมได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ
ค่ะ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
ถ้าเกิดชื่นชอบเนื้อหาแล้วก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ